สวัสดีค่ะ Toyota Altis นะคะ ปี ศูนย์สี่ เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี VVTi นะคะ สวยประหยัดค่ะ อะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงนะคะ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันลมหนาวกันได้สบายเลยทีเดียวนะคะ เชื้อเพลิง สอง ระบบค่ะ ได้ทั้งเบนซินและแก๊ส Lpg นะคะ ประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน สามารถขับขี่ทางไกลได้นะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดัง ขับดีสีเงานะคะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะล้อเดิมยางใหม่นะคะ เป็นรถบ้านมานานแล้วนะคะคันนี้ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบเดือนธันวาปี หกหก นะคะ ก็ซื้อไปใช้กันได้เลยค่ะทุกท่าน ราคาเบาๆเนาะเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รถจอดอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับได้นะคะ เรามีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ท่านด้วยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ซึ่งสามารถติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะคะ แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ